สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ เอเดลไวส์ไวท์เทนนิ่ง อาฟเตอร์ ซัน ฟอร์ บอดี้ ของกิฟฟารีน เป็นโลชั่นบำรุงผิวกาย ที่สกัดจากดอกเอเดลไวส์ ดอกไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีดอกไม้แห่งเทือกเขาแอลป์ มีขนปกคลุมสีขาวทั้งดอกและใบ เพื่อป้องกันการระเหยน้ำ สามารถเติบโตได้ในสภาพภูมิอากาศหนาวจัดในเทือกเขาสูง ทำให้สารสกัดที่ได้จากดอกเอเดลไวส์ มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV ได้ ตัวโลชั่นปราศจากน้ำหอม และยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากยีสต์ เบต้ากลูแคน และแพลงก์ตอนทะเล จะช่วยบำรุงผิวและช่วยลดการแสบแดงจากแสงแดด เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้ผิวที่บอบบาง วิธีใช้ ใช้ตอนหลังออกแดด หรือใช้ในระหว่างวันได้นะคะ 1 หลอด 200 มิลลิลิตร ราคา 380 บาท สนใจทักคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ